เชื่อป้ายไอศครีม Dairy Queen โคนนี้แค่โคนละหนึ่งสตางค์เท่านั้น ก็ไปเจอโปรนี้ใน True Money มาทุกคนแบบคุ้มเกินไปแล้ว แล้วเขายังมีโปรร้านอื่นๆอีกเพียบเลย ตอนนี้ใกล้สิ้นปีแล้วนะ ใครที่ใช้ True Money เนี่ยเขามีดีลให้แลกเยอะมาก เริ่มต้นแค่หนึ่งสตางค์เท่านั้น วิธีทำคือง่ายมากกดเข้าแอป True Money แล้วก็เลื่อนไปตรงนี้เลย เขาจะมีโปรสุดปังคุ้มส่งท้ายปี เริ่มต้นหนึ่งสตางค์เขาจะมีให้เลือกแบบเยอะมากขนาดนี้เลยนะทุกคน อย่างอันนี้คุ้มสุดๆทุกคน Dairy Queen ดีลไอติมโคนหนึ่งสตางค์จากปกติ สิบสอง บาท ก็ลองใช้แล้วนะ ใช้ได้จริงทุกคนแค่หนึ่งสตางค์ก็ได้อร่อยแบบนี้แล้ว ยังมีอีกเยอะเลยนะ อย่างอันนี้เป็นชงดีทุกคน ใช้หนึ่ง coin แลกเครื่องดื่มชงดี signature แบบเย็น ในราคา ห้าสิบเก้า บาทจากปกติ แปดสิบเก้า บาท ใครชอบกดเต่าบินนะ จ่ายผ่าน True Money ได้กระดองคูณ สาม ไปเลย คุ้มขึ้นอีกทุกคนถ้าซื้อดีลผ่าน Shop Reward Plus Swensen's Waffle Cone Sundae สี่สิบเก้า บาทเท่านั้นเอง อย่าง True Coffee อันนี้มีดีลเครื่องดื่มโบราณไซส์ R แค่ สามสิบเก้า บาท อันนี้ก็สั่งมาเป็นชาไทยนะคุ้มมาก ฟานถวนใช้แค่ หนึ่ง บาทลดไปเลย สิบ บาททุกเมนู ก็สั่งมาเป็นไก่หม่าล่าทุกคนอร่อยมากเลย และทุกการซื้อเนี่ยยังลุ้นรับรางวัลใหญ่มีทั้งเทสลาทองคำจักรยานไฟฟ้าต่างๆ แถมยังให้ลุ้นเงินคืนสูงสุด หนึ่งร้อย บาท สุดปังคุ้มส่งท้ายปีเริ่มต้น หนึ่ง สตางค์ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกแปด นี้เท่านั้นรีบไปใช้กันเลยนะ